รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ราชรถมาเกยวันนี้เรามาเริ่มที่ครอบครัวเชื้อสายจีนทีมนี้ค่ะนำมาโดยคุณตีวสันต์น้องเล็กสุดของบ้านที่พาพี่สาวอีกสามคนมาเป็นผู้ช่วย รถเก่าของทีมนี้มีเรื่องเล่าด้วยละค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
รถนี้จริงๆแล้วคือวันนี้เรามาเนี่ยเรามีวิญญาณในติดรถมาด้วย
เฮ้ย
เล่นอย่างนี้แล้ว
ซื้อรถแถมวิญญาณคืออะไรครับ
ยังไงเนี่ย
มีวันหนึ่งเนี่ยพี่สาวเขานอนแล้วพี่เขยมาเข้าฝัน บอกว่าอยากเปลี่ยนรถ
คนไหนอ่ะ
คนนี้
คุณหงคุณหง
ครับผม
เขาบอกว่าถ้าอยากเปลี่ยนรถก็เปลี่ยนได้ไม่ต้องเกรงใจเขา
ไม่ต้องขออนุญาต
อนุญาตให้เปลี่ยน น่ากลัว โอเคทำให้สำเร็จครับอ่ะรวมพลัง
อ่ะพี่
โอโซ่ไว้อ่าโอเค
สานี้
อ่ะคุณตีเลือกหนึ่งสองสาม
สามครับ
สามนะครับดูคนกันนั้นออกมาเป็น
สามนี้
สามนี้คน
เอาละช่วยกันเราจะได้ผมได้รถพี่ได้แสน
โอเคครับ
โอเคโอเคโอเค
ผมขอยางรถหน้าซ้ายแล้วกัน
ได้ไปแตะแตะเฉยๆนะผิดพลาดไม่ว่ากันนะครับทุกคนช่วยกันด้วยด้วยด้วยใจอยู่แล้วนะอ่ะเข้าประจำที่ครับไป
ครับ
ประเทศที่เราอยู่นี่คือประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับผม
ภาษาที่เราใช้ก็เป็นภาษาที่เรามีเป็นเอกลักษณ์เป็นความภาคภูมิใจของแผ่นดิน
ครับ
หลายประเทศไม่มีภาษาของตัวเอง
ครับ
ไม่มีตัวหนังสือของตัวเอง
ครับ
อ่าเกินอย่างนี้ครับมันมีประเด็นเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้เป็นคำถามโชคดีก็ได้ไป ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน
โอ้ my god
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สั้นๆเลยพอผมพอผมพูดปุ๊บเนี่ยคุณก็จะนึกออกเลย
ครับ
หมวดตัวอักษรไหน มีคำศัพท์บรรจุอยู่ครับ อันที่ไม่มีอย่าเลือก หนึ่ง คอคน
คนไม่มี
สองดอชดา
มี
สามตอปตัก ทอนางมนโท รอรือหรือรอลือ มันออกเสียงนะฮะมันมีหัวเข้ากับหัวออกไอหัวออกนี่นะฮะก็จะเป็นรอลือรอลิง ออกเสียงรอลิงนะถ้าหัวเข้าคือรอรือต้องเป็น มีรอกระดกลิ้นด้วยนะครับ
รอลือเหรอ
รอลือหัวออกก็เป็นรอลือ สบฤษี รอจุลา หมวดตัวอักษรไหนมีคำศัพท์บรรจุอยู่ครับ จับเวลาดังๆครับไป
คอคน
คอคนกับตัวเนี้ย
ไม่น่าจะมี
กับเอานี้อลือใช่ป่ะตัวนี้
ลือใช่ตัวนี้
ตัวนี้
ไม่น่าจะมีนะ
ไม่น่าจะมี
ดอชดา
ดอชดามี
ดีกา
ดีกา
รอ
เขาคิดว่ารอจุฬามี
มีคำว่าอะไรอ่ะ
ลานลานอย่างเงี้ย
ตัว
ลอง mark ใช่ไหม
ลอง mark
จะลอง mark นะยังไม่เอาจริงนะนี่เป็นการ mark เฉยๆแล้วเดี๋ยวไปฟังในรถกลับมาผู้หญิงส่วนใหญ่จะเรียนเก่งกว่าเรา ใครเขาจะเก่งกว่าเราเอามาลองไปก่อนคุณตีนะอ่ะหนึ่งคุณเลือกอะไรครับตัวไหน
ดอ
เอาดอชดาครับ
ดอชดา
ดอชดานะครับอ้าวต่อไปครับ
ไปทอนมนโทครับ
ทอนมนโท
ทอนางมนโทสองนะครับ
รอลือครับ
รอรือตัวไหนหัวเข้าหัวออก
หัวเข้า
ตัวเข้า
หัวเข้านะครับอ่าหัวเข้าหัวเข้าต้องออกเสียงรอเรือรอเรืออ่าว่าไป
แล้วก็สบฤษี
สบฤษีครับสี่อัน แค่นี้ก่อน
ครับแค่นี้ก่อน
ใจเต้นเต้นตุ้มตุ้มต่ำแล้วมันจะมีมากน้อยหรือจะไม่เอาเดี๋ยวฟังผู้หญิงดีกว่าสามสิบนาทีใช้เป็นประโยชน์นะฟังเงียบๆหรือตะโกนถามดังๆให้ชัดๆเคลียร์ๆนะครับเร็วไป
ได้ได้ ครับครับ
อ่ะคอลัมน์ทางซ้ายมือนะที่คิดว่ามีก็คือรอรือเหมือนคำว่ารือสี
อ่าครับ
อืม
ส่วนสบฤษีนี่ไม่แน่ใจดอชดาคิดว่ามีอย่างคำว่าดีกา
อืม
อืม
ทอนางมุนโทก็คิดว่ามีอย่างคำว่าทีคายุโกโหตุ
คำว่าทีกายุโกโหตุ
ส่วนตัวที่สามที่เป็นเหมือนพอสำเภาหางยาวแล้วมีสระอาคิดว่าไม่มี
ไม่มี
รอจุฬานี่คิดว่าไม่มีแต่หมวยบอกว่าไม่แน่ใจ
อืม มีไม่แน่ใจอยู่สองตัว
อ่า
ชัดเจน
ขอให้
ชัดเจน
เข้าใจนะ
เราไม่ตรงอยู่อันเดียวคือ
ตัวนี้ตัวนี้ สบฤษีส่วนใหญ่มัน
คิดมาให้ดีก่อนตกตะกอนให้เรียบร้อยไปเลย
มันใช้ มันใช้เป็นตัวสะกดอะสบฤษี
ทุกเป็นคนสะกดใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาแวบแรกแวบแรก
แบบแรก
สัญชาตญาณ
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะในพจนานุกรมนะฮะฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับสองห้าสี่สองหมวดตัวอักษรไหนมีคำศัพท์บรรจุอยู่เอามีคำศัพท์บรรจุอยู่นะฮะเอานะครับตอบจริงกดแล้วนะฮะพูดดังๆเลยนะครับ
ครับ
เลือกเลยครับหนึ่ง
ดอชดาครับ
เอานะครับมีหนึ่งแล้วครับดอยชดาครับต่อไปครับหันไม่ได้เลยตะโกนดังๆ
ทอนมุนโทใช่เปล่า
ใช่
อ้าวกดลงมาแล้วครับสองแล้วครับ ต่อไปครับ
ต่อไปรอรือใช่ไหม
หัวเข้าหัวออก
ใช่
อ่าหัวเข้านะครับอ้าวสามนะครับต่อไปครับ
ต่อไป สบฤษี
แวบแรก
ไม่แน่ใจ
แวบแรกผมว่ามันใช่ผมเชื่อแวบแรก
ตกลง
ตกลง
เลือกนะฮะ
ครับยืนยันโอเค
ตอบรอด เอาเลย
โอเคอ่ายืนยันคำตอบครับ ปั๊บโอ้โหใช้เว็บแรกนะครับเพราะว่าในรถให้มาสามแต่ว่าตัวเองเนี่ยลังเลเรื่องสวฤษีตัดสินใจว่าเอาครับมาดูเลยครับที่ไม่ได้เลือก
ครับ
คอหัวแตกคือคอคน ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีละมีเปิดไปก็มีแต่คอคนแล้วไม่มีอันอื่นไม่มีคำใดเลย
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีในรถไม่มีสาวๆไม่มี
ไม่มี
ไม่มีคุณตี
ไม่มีไม่มี
คุณลิฟ ไม่มีแน่นอนคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ไม่มีไม่มี
ถูกต้องถูกต้อง
คำตอบนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ บอกไปเลยนะครับว่าเลิกใช้ไปแล้วนะครับ
อืม
ใช่ครับ
ไม่มีการใช้ตัวอักษรนี้แล้วเลิกไปพร้อมๆกับตัวอะไรคุณตี
ขอขอขวดขอขวด
ขอ
ขอขวด
ขอขวด
คือขอไข่แล้วก็ขอหัวแตกนี่แหละ
ใช่
เด็กๆสมัยใหม่ก็อาจจะไม่รู้จักก็ได้อ้าวไปแล้วหนึ่งนะครับมาต่อไปดอชดา อันนี้เลือกป่ะ
เลือกเลือก
มีเหรอ
มี
นี่ ต้อง
คำว่าอะไร
ดีกา
คำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ถูกต้องถูกถูกต้อง
เต๋ คำตอบนะครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ ไปเปิดดูได้เลยนะพอไปเจอดอชดาแล้วจะมีคำศัพท์นะบางคำก็จะมีคำเต็มหมดเยอะแยะมากมายหลายบรรทัดพอไปเปิดดอชดาปุ๊บมีคำว่าดีกา คำเดียว มีอยู่คำเดียวอ่าต่อไป รอรือ หัวเข้าเนี่ยรอเรือสระอือรอรือ
สี
ฤาษี
ฤทธิเดช
ฤทธิ์เดชฤาษีพลัง เลือกมาแล้วต้องมี
มี
คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
มีความสุขมาก คำตอบนะครับ
ถูกต้อง
คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ มีหลายหลายคำแล้วก็ยกตัวอย่างคำว่าฤาษีมาก็ถูกต้องไปแล้วนะหนึ่งสองสามสามคำไปแล้วเรียบร้อย มาดอชดามีตอประตักไม่มี
ไม่รู้นึกไม่ออก
ไม่รู้ตอประตักนะครับไม่ได้เลือกนะครับต้องไม่มีนะครับคำตอบนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
คำตอบนะครับ
ไม่มีไม่มี
ถูกต้องนะครับ ไม่มีนะครับ คือมีเอาไว้ใช้เป็นตัวสะกด ไม่มีเป็นตัวของเขาเองแล้วมา ต่อไป หนึ่งสองสามสี่โอ้ยดีแล้วนี่
สี่แล้ว
ครึ่งทางแล้วเข้าสู่ครึ่งหลังแล้วครับผ่านคำตอบนี้ไปนะฮะแล้วต่อไปก็จะเริ่มเปิดประตูกุญแจและขับออกแล้วนะครับ ทอนำมนโททอหัวแตก
ไม่มี
คำว่าอะไร เช่นคำว่าอะไร
อายุโกโหโต
พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานบอกไปเลยว่าคำว่าทีคายุโหตุนี่นะฮะต้องใช้ทอทหารนะครับคำตอบนะครับ
ถูกต้อง
คำตอบนะครับต้องมีนะครับ
ถูกต้อง
เงียบไปทำไมในรถ
ถูกต้อง
ทีคายุต้องทอทหารนะครับคำตอบนะครับ
ถูก
คำตอบนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องนะครับ มีใช้อยู่นะครับมีโอ้โหไม่คุ้นเลยนะครับ มีตังสะแปลว่าเหลือบ อ่า อ่าดากะนี่นะผักดองเมี่ยงเนี่ยทาหก ผู้เผาหรือว่าไฟทาหะความร้อนหรือว่าไฟ นะมีอยู่สี่คำเท่านั้นเอง เป็นคำมาจากภาษาบาลี
สี่คำ
โอ้
นึกว่าทีขายุโก
ทีคายุนี่ต้องทอทหารนะครับ เอาละจากนี้ไป เหลือ รอลือหัวออกนะฮะสบฤษีรอจุฬา ประตูเราจะเปิดหรือไม่นะครับมา อีกสามตัว สบฤษีครับอยู่ที่คุณตีว่าจะเลือกไม่เลือก นะฮะในรถไม่ได้ให้มา
แว็บแรก
แว็บแรกในรถบอกเอาแว็บแรกแว็บนี้จะประตูเปิดหรือไม่นะครับสบฤษีเลือกว่าต้องมีนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับประตูเปิดไหม เปิดไหม แว็บแรก แว็บแรกเปิดไม่เปิด เปิดไม่เปิดคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โห ประตูเปิด เปิดแล้ว เปิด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 ขึ้นมาเลยคุณตีมาสาวๆใครอยากเข้าไปเลยเชิญเลยครับ พูดกับ
พี่เขย
พูดกับกล้องผมหน่อยเออ
พี่วิรัตมาช่วยด้วยนะ
มามาพี่ใคร
ขอให้ได้นะพี่วิรัตพากลับบ้านนะกลับบ้านด้วย
ขอให้ได้นะขอให้ได้ บ้านด้วยนะ
เอาละลงมาครับมา
ขอบคุณครับ
พี่วิรัต
พบกับเรื่องราวของความจริงด้วยความภาคภูมิใจมันต้องเป็นของเราก็ต้องเป็นของเราครับ มาครับมาครับเปิดเอาไว้ครับเปิดเอาไว้ครับเปิดเอาไว้ครับโชว์โชว์โชว์ นะครับ ตัดสินใจแว็บแรกนะฮะเหลืออีกสองคำตอบครับเพื่อรับกุญแจและขับออกไปนะครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวหรือเปล่านะฮะซึ่งมาแปลกๆทุกครั้งและทุกคันที่ได้นะมีอะไรแปลกๆทุกทีเลย นะครับ สบฤษีนี่ส่วนใหญ่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะครับเช่นสมา สบฤษีอะสมาเหมือนขมาสมาโอ้โหยังเลือกมาได้อีกอะ
มียาดมไหมครับ
โอ้โหรับผิดชอบนะฮะแทนสาวๆอยู่ในรถนะครับเหลืออีกสองคำ ดูนะครับกุญแจจะได้ถือหรือไม่
ถือเถอะ
รอจุฬาครับ มีไหม มีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะครับถ้าไม่มีถือกุญแจนะครับ
ไม่มี ไม่มี
เอาละครับ ไปไหน สองคนนี้ไม่เกี่ยวนะท่านผู้ชมคำตอบนะครับ
ไม่มี
คำตอบนะครับ
ไม่มี
กุญแจไหมกุญแจ
คน
แล้วลาเขียนยังไงอ่ะ คำตอบนะครับ คำตอบนะครับเงียบทำไม เงียบทำไมคำตอบนะครับ คำตอบนะครับถูก ถูกต้องนะครับ เอาแล้วนะครับ มาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ นี่เป็นอีกวินาทีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับ
กุญแจกุญแจกุญแจ
คันที่แปดนะฮะกุญแจนะครับถึงคำตอบที่เจ็ดแล้วนะครับเป็นของคุณถือครับเอาละครับ อีกคำตอบเดียวนะครับเพื่อขับออกไปให้ได้นะครับ
True Move H สาม จี Plus
ล้นทองมาเลยนะครับแจกเลยนะครับกับ True Move H นะครับ True Move H นะครับแล้วก็ True Move นะครับใจดีนะครับมอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้านะครับแบบรายเดือนแบบเติมเงินนะกติกาโทรมาลงทะเบียนใหม่นะครับโทรเพียงครั้งเดียวนะครับที่ดอกจันเก้าสามสองศูนย์ห้านะครับลูกค้าแบบเติมเงินนะฮะหลังจากลงทะเบียนแล้วนะครับเติมเงินผ่านช่องทางใดก็ได้นะครับทุกห้าสิบบาทรับไปเลยหนึ่งสิทธิ์ทันทีนะครับเติมเงินได้หลายช่องทางนะครับบัตรเงินสดสลิปเงินสด True Money นะครับเติมเงินออนไลน์นะฮะที่ True Shop นะครับเซเว่นอีเลฟเว่นเทสโก้โลตัสนะครับตัวแทนเติมเงินด้วยมือถือได้หมดเลยนะครับตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารได้ครับตู้เติมเงินอัตโนมัติยี่สิบสี่ชั่วโมงของ True ได้ครับ ลูกค้านะฮะแบบรายเดือนนี่ก็ชำระค่าบริการเต็มจำนวนนะครับภายในวันครบกำหนดนะครับผ่านนี่ผ่านทุกช่องทางนะครับทุกห้าสิบบาทรับไปเลยหนึ่งสิทธิ์ทันทีนะครับหลังจากลงทะเบียนแล้วนะครับทุกครั้งที่เติมเงินหรือว่าชำระค่าบริการนะครับระบบจะทำการพิมพ์ข้อมูลส่งมาอย่างนี้นะถึงรายการอย่างนี้นะครับเพื่อลุ้นทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับทั้งลูกค้าแบบรายเดือนนี้ก็หนึ่งรางวัลลูกค้าแบบเติมเงินก็หนึ่งรางวัลนะครับพร้อมเลยนะครับมาลุ้นกันนะครับอ้าวเจ้าหน้าที่มาลุ้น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  โยนเลยนะครับ ตึ๊บโอกตึ๊บเอาแล้วครับได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับเอาละครับแบบรายเดือนเลยนะครับ เพียบเลยได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับตรวจสอบรายชื่อได้ที่หน้าจอเลยนะครับยินดีด้วยนะครับหมดเขตรับชิ้นส่วน สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับชีวิตอิสระชีวิต True Move H ครับลุ้นทองมาเกยนะครับแจกเลยกับ True Move H นะครับที่ดอกจันเก้าสามสองศูนย์ห้า
สินเชื่อ My Car My Cash จากไทยพาณิชย์ เอ็ม คอท Express เอส เอ็ม เอส